กราบสวัสดีท่านหมอเขียวและหมู่มิตรดีโดยเฉพาะจิตอาสาทุกๆท่านที่ได้เมตตาให้ความรู้ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาส่งการบ้าน สิ่งแรกที่ประทับใจหลังจากทุกครั้งที่ได้มาร่วมในทุกๆที่มีการอบรม ก็ทำให้รู้ว่า ข้อหนึ่งที่บอกว่าเป็นหัวข้อใหม่ที่ให้เพิ่มเติมได้คือ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน ด้วย แนวทางของแพทย์วิถีธรรมนี้เท่านั้นที่จะสามารถทำให้เราเปลี่ยนได้ เพราะว่าได้เห็นพัฒนาการของตนเอง เช่นตัวอย่างกสิกรรมไร้สารพิษคือ ปกติจะไม่ชอบเลยกับเรื่องดิน แต่ว่ารู้แต่ว่าเขาบอกว่าต้องทำตามลำดับ อันนี้ตัวเองบอกว่ายังทำไม่ได้ แต่ทำไม่ได้แต่ตัวเองก็เอาเม็ดไปโยนโยนตามพื้นที่แล้วก็ ตั้งเป็นคอก แต่ว่าไม่ได้พรวนดินทำตามลำดับอย่างเขาบอก แต่วันนี้ต้นไม้ก็ขึ้นเพราะ ไม่ได้ทำตามลำดับจริงนะคะ แต่ลำดับสุดท้ายที่ทำก็คือการขุดตอออก แต่จริงๆเอาเมล็ดโรยไปตั้งแต่แรก เพราะว่ามันง่ายที่สุด แล้วยังไงวันนี้ก็คือได้เห็นแล้วค่ะว่าความสุขที่ แม้เรายังทำอย่างขี้เกียจหรือว่าที่เคยฟังท่านบอกว่าพูดพูดไปเถอะ วันหนึ่งกุศลเขาเกิดเขาจะรู้เอง การทำกสิกรรมไร้สารพิษอย่างของตัวเองที่ทำเนี่ย บอกได้เลยว่า มัน มันเป็นคำคำเดียวกับที่ท่านบอกว่าใครจะสนไม่สน จะว่าไม่ว่าแต่มั่นใจในศาสตร์ของพระราชาตามแนวทางหมอเขียวอ่ะ มีหน้าที่พูดอย่างเดียว วันหนึ่งก็จะเกิดเห็นผลเหมือนเจ้าต้นไม้เนี่ยที่วันนี้เห็นก็รู้สึก โอ้คนเขามามองเขายังขำเราเลยว่า โอ้ มันบอกว่ามัน มันขี้เกียจไม่ทำแต่เห็นมันไปขุดดินเขาก็จะถามว่า ขุดทำไม เราก็เลยเงียบๆเพราะเราก็ไม่รู้ว่าต้นมันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า โรยเมล็ดไปสามเมล็ดสามแบบแล้วค่ะ ไม่ขึ้นเลย จนครั้งสุดท้ายที่มันขึ้น ก็มองมองดูว่าต้นอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาคิดว่าอะไรมันขึ้นบ้าง แต่ว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจถึง ชีวิตที่เกิดขึ้นมา รวบรวมมาเป็นเนื้อหนังมังสาจากธาตุสี่มันมันไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่วันนี้ที่เราได้เห็นที่เขาขึ้น มันทำให้มีความเข้าใจ เข้าใจ ในภายในเหมือนอย่างสงสัยอยู่ว่าทำไม เอ่ออาจารย์นิดหน่อยหรือว่าเอ่อดร.ผุสดีทำไม เข้าถึงธรรมแบบนี้ ค่อยๆเข้าใจ แต่ยังไม่ลึกซึ้ง จึงยังไม่สามารถจะทำได้อย่างที่ท่านทำ แต่วันหนึ่งที่เราได้เริ่มซาบซึ้งจากธรรมชาติที่ปรากฏเนี่ย ทำให้เรารู้ว่าวันหนึ่งการพัฒนาของมนุษย์ต้องด้วยศาสตร์ของรัชกาลที่เก้าตามแนวทางหมอเขียวตามคำสอนพระพุทธเจ้า นี่เป็นแนวทางเดียวเท่านั้น และด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ท่านได้มอบให้กับทุกๆคน ทำให้สถานการณ์โควิดขณะนี้ ใครเขาจะว่าเป็นยังไงเนี่ย ก็เป็นไปอย่างที่เขาพูดก็ถูกเขา แต่ถูกของตัวเองที่ได้ประสบพบเจอในหมู่มิตรดีเนี่ย มันก็คือต้องแนวทางอันเนี้ยถึงจะข้ามพ้นสิ่งนี้ไปได้ในประเทศไทยเรา สุดท้ายก็คือ เดี๋ยวนะคะ จดไว้วันนั้นจดแล้วยังไม่ทันพูดขอเข้ามาด้วยค่ะ คืออันสุดท้ายก็คือมีความรู้สึกที่ได้เห็นการ การเปลี่ยนแปลงภายในของตัวเองว่าธรรมชาติเขาจะจัดสรรของเขาเอง คือทุกอย่างบททบทวนธรรมนี้ตรงตามที่ท่านบอกเลยว่าเป็นหัวใจของสิ่งทั้งหมด แต่ซะอย่างไรก็ตามสำคัญที่สุดคือหมู่มิตรดี แล้วดีใจมาก ดีใจทุกครั้งเลย แล้วก็เป็นอันว่าโชคดีที่ได้เกิดมา แล้วก็ได้พบของหมอเขียว แล้วก็จะตั้งใจพยายามขัดเกลาจิตใจตนเอง ทำถึงแม้จะทำไม่ได้ก็จะพยายามทำให้ที่ได้ เพราะว่าเมื่อไรที่ได้ข้ามพ้นในสิ่งที่ทำไม่ได้ แล้วมันข้ามไปได้แต่ละขณะขณะแต่ละอย่าง มันรู้เลยว่าเกิดมาทำไม ขอบพระคุณอีกครั้งนึงค่ะ ค่ะทุกท่านเลยค่ะ ในคุณงามความดีของทุกทุกท่าน ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ให้ได้พูดค่ะ
ขอบคุณอาสัสยาเช่นกันค่ะ ที่มาส่งการบ้านให้เราได้เห็นพัฒนาการของการที่เราได้บำเพ็ญกันนะคะบำเพ็ญร่วมกัน มีผู้จัดกิจกรรม ก็มีผู้รับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมา แล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ ค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ ก็ได้เห็นคุณอาสัสยาเอ่อก้าวหน้ามาเป็นลำดับนะคะ เพราะว่าเวลามีสายด่วนเนี่ยท่านจะเข้ามาร่วมอ่านบททบทวนธรรมอยู่ค่ะ มามาบ่อยค่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปน้องปุ้ย